สวัสดีครับวันนี้นะครับ Siam Medical Import นะครับจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เครื่องฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์นะครับตอนนี้จะเป็นรุ่นนะครับ BF-610P นะครับมาดูกันครับว่าใช้งานกันอย่างไรนะครับ ตัวนี้จะมีจุดเด่นของเขานะครับ จะมีเป็นปรินเตอร์นะครับปรินเตอร์กราฟนะครับของอัตราการเต้นหัวใจมาให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นการปริ้นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าใช้งานอย่างไรนะครับ สิ่งที่เขาให้มานะครับ จะมีตัวชุดอะแดปเตอร์นะครับ ชุดสายไฟนะครับ เอาไว้ต่อสำหรับไฟบ้านทั่วไปนะครับอย่างที่สองนะครับจะเป็น probe นะครับ ให้มาด้วยนะครับ1ชิ้นนะครับ เป็น1ชุดนะครับ ให้เรานะครับต่อสายนะครับ โชว์ของเรานะครับ ให้เราต่อสายบริเวณนี้นะครับ ให้เราดูที่สล็อตด้านบนนะครับ สล็อตตรงนี้นะครับมันจะมีสล็อตอยู่นะครับ เป็นยาวๆแบบนี้ครับ ให้เรา ใส่ให้ตรงนะครับ ตรงร่องของเขานะครับ แล้วก็ ดันลงไปตรงๆครับ แล้วมันจะดังนะครับ มันจะมีเสียงล็อกดังขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะมีเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แต่ถ้าเรานะครับจะใช้ปรินเตอร์ด้วยนะครับ ต้องใช้เป็นต่อกับไฟบ้านเท่านั้นนะครับ กรณีที่เราใช้กับปรินเตอร์นะครับ วันนี้จะสาธิตโดยการใช้ปรินเตอร์ด้วยนะครับ ขออนุญาตต่อสายไฟก่อนเนาะ นะครับ เมื่อเราต่อนะครับ ต่อสายขึ้นมานะครับ ต่อสายไฟขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีนะครับเป็นไฟขึ้นมานะครับ สีฟ้าๆนะครับ เพื่อแสดงสถานะว่ามีนะครับ มีการจ่ายไฟนะครับ ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ เข้ากับเครื่องแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาสังเกตนี้ครับ สวิตช์นะครับ ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แต่ สวิตช์ของตัวปรินเตอร์ตัวนี้จะสลับเครื่องปรินเตอร์นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ ทุกครั้งนะครับ ให้เรานะครับ ถ้าเราใช้ปรินเตอร์นะ ให้เรากด ที่ปรินเตอร์ก่อนนะครับ กดขึ้นไปนะครับ เป็นสวิตช์ on นะครับ เมื่อเปิดปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ให้เรานะครับ กดเปิดเครื่องได้เลยนะครับอ้าว ตัวนี้เขาจะฟ้องครับว่าจะรีเซ็ตข้อมูลเก่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ทางร้านมันยังไม่ได้มีข้อมูลนะ ก็ทำการกดรีเซ็ตไปก่อนนะครับ กดที่ตกลงมาเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเมื่อกดขึ้นมานะครับ ให้เรานะครับก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ ให้เรานะครับทำการ ตั้งค่าหรือบันทึกข้อมูลนะครับทำอย่างไรนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เมนูย่อยตรงนี้จะเป็นเมนูหลักนะครับ บนกับล่างนะครับเอาไว้เคลื่อนนะครับ อย่างเช่นอะไรนะครับ สังเกตที่ลำโพงครับตัวนี้จะเป็นการปรับลดระดับเสียง นะครับ จนปิดได้เลยนะครับ จนปิดจนไม่มีเสียงนะครับ จนไม่มีเสียงเห็นไหมครับ แต่เรานะครับจะเปิดเสียงไว้นิดหน่อยนะครับเปิดเสียงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เรานะครับ กดปุ่มนี้ครับ จะเป็นปุ่มตั้งค่านะครับ รอสักครู่นะครับเมื่อขึ้นมานะครับ ปุ่มด้านบนนะครับ จะเป็นการตั้งค่าของตัวปรินเตอร์นะครับ ให้เรานะครับเลื่อนลงมาเลยครับ จะสังเกตนะครับ มันจะมีเป็นนะครับ เป็น cursor อยู่นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ให้เรานะครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ เพื่อทำการเลือกเมนูนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นการเลือกเมนูย่อยนะครับ เมื่อกดเลือกเมนูย่อยนะครับ เราจะทำมาตั้งค่าแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า ให้เราเลื่อนนี้สังเกตที่ cursor นะครับ cursor เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมานะครับ ขึ้นตามมาเลยนะครับ แล้วก็เราก็กดเลือกที่เมนูย่อก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้น cursor สีเขียวให้ที่ตัวเลขนะครับ เราถึงจะมีการปรับนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ระดับ 3 แล้วกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่มเมนูย่อยอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเห็นไหมครับ มันจะเลื่อนตามเลยนะครับ อันนี้ผมจะมีการเป็นการเลือกนะครับ เลือก00ไว้นะครับ05นะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้20นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ว่าการใช้งานแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ตายตัวนะ ว่าเราจะตั้งค่าอย่างไรนะครับ ตั้งไว้20เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ที่เหลือนะครับ เป็นการตั้งค่าแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรามีการเซตค่าอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการเซตค่านะ เมื่อเซตค่าเสร็จนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กด return ออกไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันที่2นะครับ จะเป็นการใส่ข้อมูลนะครับ เป็นการใส่ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าเป็นว่าเป็น ID เป็นชื่อนะครับ อายุนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่ข้อมูล ผู้ป่วยคนนั้นๆไปนะครับ อันนี้ขออนุญาตไปกลับไปนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นการนะครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่า เดี๋ยว ขอไปกลับก่อนนะครับ อันที่3นะครับ จะเป็นการตั้งเวลานะครับ ตั้งวันเวลาเดือนปีนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นการเซตตั้งค่าของวันเวลานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเมนูตั้งค่าทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูเวลา replay นะครับ ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ถ้าอยากดูนะครับ ก็ตั้งไปได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าโรงงานแล้วนะครับ อันนี้เป็นการปิดโหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็การตั้งค่าโรงงานกรณีที่เรามี เครื่องเราต้องการ reset เครื่องใหม่อะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถเลือกที่โหมดนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าไว้นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ return back กลับออกไปนะครับ เราจะมาอยู่หน้านี้ครับ หน้านี้จะแสดงอะไรบ้างนะครับ ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม แคปหน้าจอนะครับสังเกตนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้กราฟของเราจะหยุดนิ่งนะครับ มันจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้คือการแคปหน้าจอนะครับอย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรินเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นรีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตั้งค่าปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงอะไรนะครับ ไม่ใช่ปิดเสียงของผมนะ อันนี้เป็นปิดเสียงที่แจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมครับ โผล่ยังดังอยู่ปกตินะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นปิดเสียงที่ดังติ๊ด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 นะครับ มันจะปิดเสียงตรงนั้นไปนะครับ แต่กรณีที่อยากปิด ลดเสียงโผล่หรือปิดเสียงโผล่ครับ ให้เราเลือกที่ลดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมีเสียงเตือนกับลำโพงนะครับ จะมีแยกเป็น2ฝั่งนะครับ อันนี้ผมขอเปิดไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ เมื่อเราเซตทุกอย่างครบแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มปรินเตอร์นะครับ กระดาษก็จะปริ้นออกมานะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะปริ้นแบบเรียลไทม์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดกับ ที่ตัวผมดูนะ สังเกตนะครับ เดี๋ยวกระดาษกำลังเคลื่อนออกมานะครับ จะเป็นกราฟตามที่ ผมได้เซตค่าไว้แล้ว ย้ำนะครับ การใช้งานปรินเตอร์นะครับ ต้องต่อกับไฟบ้านเท่านั้นนะครับ และต้องเปิดสวิตช์ปรินเตอร์ก่อนเปิดเครื่องนะครับ ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะมากดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปเข้าที่เมนูเซตตั้งค่านะครับ เซตตั้งค่าปรินเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวความเร็วนะครับ ตัว speed นะครับ ให้ไปตั้งค่าบริเวณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การทำงานของปรินเตอร์ถูกต้องนะครับ กรณีที่เรานะครับ เปิดเครื่องก่อนถึงจะมาเปิดสวิตช์ปรินเตอร์ภายหลังนะครับ เครื่องปรินเตอร์จะไม่ทำงานย้ำนะครับ จะไม่ทำงานนะครับ เพราะมันทำเขาเรียกว่าการเซตตั้งค่าผิดขั้นตอนนะครับ จะสังเกตนะครับว่ากราฟที่ออกมานะครับ เราเริ่มจากจุดนี้นะเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ กราฟที่ออกมานะครับ จะเป็นกราฟที่เรียลไทม์เลยเห็นไหมครับ จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตามความที่เราได้เซตตั้งค่าไว้ มันจะลงมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นการปริ้นแบบเรียลไทม์นะครับกรณีที่เราวัดจนโอเค เราได้กราฟที่พึงพอใจแล้วนะครับ ให้เรานะครับกดตรงนี้ครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า เป็นการหยุดในการปริ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหยุดไว้ตามที่เราต้องการนะครับ กรณีที่เราต้องการ ปริ้นต่อนะครับ แล้วก็สามารถกดปริ้นต่อได้เลยนะครับ จากนี้อันนี้กรณีที่เราแบ่งไปอีกหนึ่งคนนะครับ ขอปิดแจ้งเตือนก่อนนะครับ ให้สังเกตนี้ครับกรณีที่ เราวัดเสียงหัวใจในครรภ์นะครับหรืออะไรเราเซตตั้งค่าไว้สังเกตนะครับกรณีที่มีการแจ้งเตือน จะมีเสียงอย่างที่สองนะครับจะมีนะครับสัญญาณไฟขึ้นตรงนี้เป็นบริเวณสีแดงๆเห็นไหมครับเป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาให้ด้วยนะครับ เราเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ กราฟจะมีการวิ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นการตั้งค่าแบบบินแบบเรียลไทม์นะครับ นะครับ กราฟของเขาก็จะวิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการนะครับ เซตตั้งค่าปรินเตอร์แล้วก็ใช้งานไปในตัวนะครับ อันนี้กรณีเราแคปหน้าจอนะครับเพื่อวินิจฉัย บริเวณหน้าจอเลยหน้ามอนิเตอร์ได้เลยนะครับเราสามารถแคปแล้วก็วินิจฉัยตรงนี้ได้เลยนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นการปริ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ สยามเมดิคอลนะครับวันนี้ก็ขอจบการนะครับสาธิตนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์นะครับอันนี้ก็ขอจบ การสาธิตไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ